มาเร็ว มาเร็ว มานี่
วันนี้ก็มา ที่สวน สมุทรสาครนะครับ แม่กลองธรรม
เร่งเลย
ธรรมชาติสุดๆ มีเสียงหมาเห่าด้วยนะ แล้วก็ข้างบนนี้
มาเร็ว
นี่เลยพี่เขากำลังขึ้น ลิ้นจี่ ผลไม้ดังของจังหวัดนี้นะครับ
มา
เดี๋ยวไปดูรายละเอียด เดี๋ยวไปดูกันแบบเจาะลึกเลย
เดี๋ยวไป เก่งนะเนี่ยมาทางนี้ถูกอะ
นี่ถนนเสร็จแล้วยังดี
แต่มันก็ไม่ยากเนี่ยออกมาทางนี้
นี่
เมื่อเดือนที่แล้วนี่
นี่ต้องไปหลวงพ่อ
อ๋อ
วัดอิน
อ๋อวัดอินทราม
อืม แล้วก็มีสวนหนึ่งอะสวน
วัด
อร่อยนี่เด็กกินไม่เป็น
อร่อยเสร็จแล้ว พอกินได้สักหน่อยแล้วจะบอกรู้จะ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 ฝาดฝาดแล้วก็เดี๋ยว
อิ่มแล้ว
อืม
จะหยุดสักเดี๋ยวหนึ่ง
เนี่ยกินจนอิ่มแล้วเนี่ย นั่นน่ะถ่ายคนเก็บอยู่อะ
อ่า
อร่อยนี่
มันลุยลุยลุยโคลน สวนเฮียดิมา
อ่า
เราเป็นผู้อาศัย
ไหนไหนมาถึงสวนแล้วครับ นี่
เราเป็นผู้
ชิมเลยนะครับ สดสดเลย สดสดจากสวนเลยนะครับ ลิ้นจี่ของเรานี่ สวนคุณเฮียเขานะครับ
ออกกล้องหน่อยออกกล้องหน่อย บอกเฮียผู้ใจดีผู้ใจบุญ
อืม
นี่อย่างแดงเลย
น้องพรบอกเฮียผู้ใจบุญนะครับ ผู้ใจดีด้วย อร่อยมากเลย
เนี่ย
อืม
เฮียผู้ใจดีผู้ใจบุญ
หวานเจี๊ยบเลยนะ
หวานเจี๊ยบเลย
เฮียแล้วไปกี่โมงอ่ะสามโมงอะนะ ไม่ไปแล้ว
อร่อยสุดๆ อร่อยสุดๆครับ
พี่แอดเดินเก็บเลยเนี่ย
อ่าไปไปไป
ไม่ดีกว่า
<laughs> ลูกชายเขินและอมนิ้วแล้ว ไหนครับเฮียครับข้างไหนครับ
อ่าต้นเนี้ยต้นเนี้ยเออไม่ใช่
ต้นนู้น
อ๋ออ่ะ
เปรี้ยว
ยังลูกยังไม่แดง
เดี๋ยวเชิญไปด้วยกันเลยครับ เชิญเลยครับ พาไปชมเกษตรครับ
เกษตรพื้นบ้าน
เกษตรน่ารู้ ลิ้นจี่แม่กอง
มันยังไม่แดง
ต้องขอบคุณเฮียผู้ใจบุญของเรานะครับ ใจดีด้วย
ฮะ
ไม่ได้แดดอืม
ยะขานี่เยอะว่ะ
ไม่ได้ฉีดแล้วว่าจะฉีดยังไม่ได้ฉีด
ฮะ
นี่นี่มันออกมันใช้ได้
อ๋อครับ นี่มันพุ่มต่ำเลยนะครับ แต่ว่าแต่ก็ต้นใหญ่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ต้นใหญ่ไงถ้าจะดูต้นเล็กต้องไปสวนนู้น
อ๋อตัว
อ๋อ
ไปไหมเดี๋ยว
เล็กเดี๋ยวไปสวนโน้น
ต้นนี้ประมาณสักเฮียเดี๋ยวขอเชิญตรงนี้นะ
พาไป
นี่เหรอ
ครับประมาณสักกี่ปีครับงี้ครับ
ยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบปี
ไม่ไม่ต่ำกว่ายี่สิบปี
โอ้ แล้วแล้ว ผลิตผลต่อต่อต่อต้นหนึ่งอ่ะ
อืม
ประมาณสักเท่าไหร่ต้นหนึ่ง
อย่างปีนี้ก็ถือว่ายังไม่ดกเท่าไหร่
ไม่ดกใช่ไหมครับ อ่าคนเก่งของป้า
หมา หมามันกินให้ไอ้สาวเราเนี่ย
นี่กินได้ป่ะครับเนี่ย
อ่ะเปรี้ยวเปรี้ยวยังเปรี้ยว
เดินผ่านไม่
เปรี้ยวเหรอ
ต้องต้องต้องต้นนี้
ไม่กัดไม่กัด
ไหนไหนไหนมาพรีเซนเตอร์มาชิมให้ดูหน่อย
หมาหัวขโมยลิ้นจี่
ต้นต้นนี้ต้นที่กำลังหักเนี่ยได้
เนี่ยแดงอ่ะ
อันนี้อันนี้ไม่ได้ยังเปรี้ยว
อืม อ่าลองแกะดูนะโอเค
อันนี้กิน
โฟกัสนะ ให้แม่ชิมดู
อ่ะ
หากินกันอยู่แค่นี้แหละ <laughs> แกะชิมดูนะ
ไรเข้าบ้านเถอะเองอะ
มันถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยอีกหลายๆวันจะหวานกว่านี้อีกไหมครับหรือว่าไง
อืมถ้าแก่จัดเกินไปก็จืดละ
อืม
คือ
อืมเนื้อเยอะด้วย
คือคือแกะมาเนี่ยคั่วตรงคั่วเนี่ย
อืม
มันดำ
อืม
ดำถือว่าแก่จัดอ่ะเปลือกเปลือกในเปลือกในเนี่ยไอ้
อืม
ร้อนไม่เอาไว้บ้านน่ะ
สีขาวเนี่ยจะเป็นสีชมพู
อืม
อยู่บ้านอยู่กับ
อ่าภาษาคนสวนเขาเรียกล่องชาติ
ยาย ไม่มีใครอยู่อะ
จ้องชาติ
อืม
อืม
เนี่ยเนี่ยนี่มันก็เริ่มเริ่มเริ่มเป็นสีชมพูแล้ว
มาสวนมันร้อนลมพัดก็ค่อยชั่วหน่อย
อ่า เดี๋ยวผมจะถ่าย
มันจะเป็นสีชมพูเลยสีขาวเนี่ยเป็นสีชมพู
อ่ะ เดี๋ยว
นะ
ท้าถ่ายไปดูหน่อยลูก อ่ะ
บางคนเขาถ้าเป็นถ้าเป็นเริ่มแล้วเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อสีชมพูนิดๆเขาเรียกว่าล่องชาตินะครับ
เป็นสีชมพูนิดๆแล้ว อ่า ใช่ใช่ใช่ภาษาคนสวน
อืม
สวนจีเขาเรียกล่องชาติหวาน
คือจะหวาน อ๋อ
นะ แต่ถ้าเกินจากนี้ไปมันจะเริ่มจืดละ
พอเลี้ยงแล้วก็สวยนะ
อ่ะถ้าเริ่มเลยนี้ไปไม่อร่อย
ไม่อร่อยละ
อาจจะไปจืด
อ่าจะจืดละจะไม่อร่อย
เออ เห็นเขาบอกว่าทำกับข้าวทำอะไรก็ได้
อืม
เห็นว่าทำแกงอ่ะพ่อแดงบอกทำแกงแกงเป็ด
ก็แล้วแต่เนี่ย ก็แล้วแต่เขาไปทำกันอ่ะเออ
ลิ้นจี่ อะไรนะอะไรนะไอ้ทอดมันลิ้นจี่
เหรอ
เอ๊ะทำไงอ่ะ
ไม่ ไม่รู้
แต่ขนมหวานเนี่ยเราเคยได้ยินอยู่
หวานก็ไปทำลอยแก้ว
อ่าลอยแก้วมา
เป็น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 พันอันนี้อันนี้เขาเรียกพันค่อมลำเจียก
อ๋อใช่
นะ
ไอ้หน่อยเอ็งกลับบ้านเถอะ
โอ้ลืมถามไปนี่คือพัน
ค่อมลำเจียก
พันค่อมลำลำเจียด
อ่า
นะครับ
พ่อพ่อ
แล้วก็ยังมีพันกะโหลกกะโหลกลูกสุใหญ่สวย
ที่ราคาแพงๆนี่พันอะไรครับ
อืมแพงเขาเรียกเขาเรียกสำเภาแก้วอ่ะ
สำเภาแก้ว
เออ
อ๋อสำเภาแก้วชื่อเพราะจัง
เออ
เออ สำเภาแก้ว
แต่แต่มันผมว่ามันมันมันอร่อยสู้ไอ้พันค่อมไม่ได้
ค่อม อันนี้คืออันนี้คือค่อม
ครับค่อมลำเจียก
อืมค่อมลำเจียด
แล้วก็มีกะโหลกกะโหลกลูกใหญ่สวยแต่
มีกระโหลก อื
อย่ามากัด
ม
เปรี้ยว ไม่อร่อย
อืม ที่เขาขายตามทางเป็นเป็นเป็นพันอะไรครับ
ส่วนมาก อ่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่อม
เป็นค่อม อืม
เก้าสิบแล้วมีพันธุ์ไทย
พันธุ์ไทย
ฮะเฮียลองขึ้นได้ไหม
พัน พันธุ์ไทยเป็นไง
ลองได้ พันพันพันธุ์ไทยลูกมันจะคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่จะ
ลอง
อ๋อ
เล็กกว่าหน่อย แต่มันจะ อร่อยสู้ไม่ได้
แอดลองไหม
ครับผม เป็นว่าเรียกว่าทำอยู่กับบ้านนะครับสบายๆง่ายๆเลยมีมีกี่คนครับเนี่ย
ไม่เขาก็ต้องทำจากนี่ไปสิพี่แอดเขาจะขนไปทำไม
นะ อ๋อ
ต้องทำอย่างนี้
มอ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 
เพราะเป็นช่อไงทำอย่างเงี้ยมันเป็น
เออ
เขาก็มัดเป็นพวงพวงพวงเลย
เออ
ทำเป็นพวงเงี้ยไปมันง่ายดี
ครับ
อ่าพรีเซนเตอร์หันหน้ามันหน่อยเซ
พรีเซนเตอร์หันหันหน้าหน่อยฮะ
เปิดหน้าด้วย
อันนี้ได้สักกี่โลไม่รู้อะเนาะ
มันก็หลายเหมือนกันตอบไม่ถูก
ลอยมานี่เร็ว
ไหนบอกที่ไหนอะ
เร็ว
กินไหมปะ
มานี่ เกี่ยวไก่เนี่ย
นี่อ่ะ หนูไม่ กินจนอิ่มแล้วพี่แอ๊ะ
เนาะเขาทำเขาทำขนมอะไรได้ด้วยนะ
ทำขนมอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็น กระเทยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วกระเทยเป็นไง
นี่ไง
ฮะ
น้อยอย่างนี้ถือว่าไม่มี
อืม
กระเทยอะเดี๋ยวไปดูที่ที่ที่นู่นอ่ะถึงจะรู้ว่าเป็นไง
อืม
อย่างนี้อย่างนี้ถือว่าน้อย
อืม หวานฉ่ำชื่นใจเลย คนทำไม่กินแล้วมั้ง
หวานมาก คนทำเบื่อแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
อ๋อทำไปกินไป
เขาอิ่มแล้ว
เบื่อแล้ว
ทำไปกินไป